อันยองอันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเปิดยันกันนะคะ ทุกคนมีชื่อว่า rate หลักรองนั่นเองเนาะก็ rate หลักมันจะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ แล้วก็ rate รองก็เปอร์เซ็นต์ตามนั้นนะ อุ๊ยจะได้ไหมแล้วก็มาพ่วงกับ rate การันตี หกสิบ ใบด้วย แล้วมาพร้อมกับ skin หนึ่งร้อย ใบนะคะ limited อีก โอ้ยมันมีพ่วงเยอะมากนะคะ อืม ตอนแรกเนี่ย ฉันก็นึกว่ามันเป็น rate แยก เออ พอมันพอมันไม่แยกมันรวมกันอย่างนี้ใช่ไหม พอเราเปิด หกสิบ อ่ะ เราก็ต้องต่ออีก สี่สิบ เพื่อเอา skin อ่ะ พอกดอีก สี่สิบ ก็ต่ออีก ยี่สิบ ไปเอาการันตี หกสิบ นะคะ สรุปก็เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบนะคะ rate นี้ ถ้าได้เริ่มแล้วก็ไม่เป็นไรละกันเนาะ ไหนๆก็มีแล้ว ฉันก็อยาก มันก็เหลือไม่กี่ตัวเองก็ลุ้นๆเอานะคะ มาศรัทธากับเจ้าแม่หนหวนนะคะ เปิดใบฟรีนำร่องไปเลยหนึ่งแมตช์ วันนี้เรามาทำพิธี full moon นะคะ มันต้องได้เท่านั้น อุ๊ยเธอ คอมร้องอ่ะ คอมมันตะโกนแล้วว่า บวกสามบ้านยาเหรอ บวกสามมาแน่สิบใบมาเลยหรือเปล่านำร่องด้วยหวนหวนนะคะ เรื่องนี้ อุ๊ยลืมเปิดอันนี้เลยเนาะ เจ้าแม่กวนอิมรีมิก อืม เนี่ย ฉันอุตส่าห์ไปฟังเพลง พิบแดด แดด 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 ของวงลูน่ามาเลยนะเนี่ย เออ
眉から出た
เผื่อแบบว่า <laughs> จะจะดี
綺麗だ。
ลูน่านี่อะไรวะ I'm so bad I'm so bad นั่นใช่ไหม เออ เราต้องเราต้องมาแล้วล่ะ เรื่องนี้ โป๊ะ shutdown ไหมหรอ shutdown เลยหรออย่าไปกลัว เราต้องเป็นติ่ง Cosmic Girl นะคะ ไม่มาแล้วค่ะ ยี่สิบใบ ไม่หวังเวอร์ อุ้ยมีระบบค่าและใจบดีเวอร์นะคะ เรื่องนี้ อืม น่ากลัวมาก เธอตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นมากนะคะ วันนี้สีน้ำโชคสีส้มด้วย มาดูว่าสีน้ำส้มจะหัดทาจริงๆหรือเปล่า มาแล้ว พิบแดด แดด นี่มัน นี่มันอีตัวปันๆไม่ใช่หรอ อ้าว พิบแดด แดด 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 เอาตัวนี้ เปิดมาก็หลุดแล้วว่า อุ้ยแต่หลุดดีนะ หลุดเท่าไหร่ สี่สิบหรอ หลุดมาแล้วหรอ เธอเปิดมาก็หลุดแล้ว
月を見
เท่าไหร่อ่ะ สามสิบโลหลุดเลยหรอ เอาก็ถือว่าหลุดเร็วอ่ะประสบความอยู่นะ เลิกดี เออ คือเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือ list นะ นี่คือ list ที่เราต้องได้นะทุกคน
月を見上げなく
เดี๋ยวก่อนนะเวออโตเขงงอะไรหรือเปล่าเน็ตอีทเนี่ยมันแกงแล้วตะเกียชอบมันแกงแล้วแหละ เออ
。
ไม่ใช่ ที โอ เอฟ ต้องนะต้องนับใหม่หรอมันไปเรื่อยๆเลยหรอ ตัดไหมไม่ตัดโว้ย อ๋อหรอมันก็นับหรอใหม่มันก็นับนับใหม่หรอไม่นี่อ๋อเมื่อกี้หรอยังไงวะ อ่ะไม่รู้ละกัน เราต้องเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบใบนะคะเลทนี้อืม แล้วเราก็หลุดจากลีดหรอจะบอกว่าฉันไม่ใช่คนถูกเลือกหรอ โอ้มาแล้วโอ้ได้คืนห้าใบอ่ะได้อยู่มันก็ได้คืนอยู่นะว่าบาปเรายี่สิบเนี่ย เรทอัพไหมหรือว่าได้แค่คืนเฉยๆไม่มีองค์ไม่มีอัพมาเลยเลยเหรอ <laughs> ลอย ได้ตัวแล้วนับใหม่หรอ มันไม่รอดแล้วล่ะ ห้าสิบเอ็ดแล้วนะทุกคนเนี่ย ลากันมาแล้วหรอ ไม่ไม่หรอกมั้งเออ พิบแดดนะพิบแดดไม่แดดไม่โดดไม่แดดอะไรมันแล้วนะ เออ โป๊ะ โป๊ะ เรื่องนี้ไม่กดข้ามไม่ได้หรอไม่รู้นะทำไมอ่ะจะให้กดทีละนิดหรอ อันนี้เท่าไหร่แล้วล่ะอ่ะแพ็คนี้กด หรอเอาข้ามไปเลยก็ได้นะเรื่องนี้ ทำไมทุกคนอยากจะให้กดข้ามหรือกดทีละใบนะคะคอมเมนต์ หุยมันหลุดหมดเลยอ่ะ น่ากลัวมาก ไม่เป็นไรใบแรกมันมันหลุดหมดเลยทุกคน หลุดสองตัวเลยนะ หลุดหมดเลยอะจบ สว่าไปไม่รอดแล้วแหละเรื่องนี้ อีเลดเวนนี่ โอ้ยแต่เปิดไม่ถึงหกสิบเลยอะดวงดีปะวะ ดวงมันดีปะวะแต่เปิดไม่ถึงหกสิบเลยนะเรื่องนี้ เธอคือในลิสต์คือไม่ออกสักตัวเลยค่ะเรื่องนี้ ไม่ออกเลยไม่ไม่มาเลยอุ้ยมันออกก่อนนะเนี่ยเจ็ดสิบใบเจ็ดสิบเอ็ดใบออกมาสองตัวคุ้มไหมคุ้มหรือมั้งวะ โทษแต่มันหลุดหมดเลย <laughs> หลุดหมดเลยอะดวงมันดีป่ะวะเนี่ยหรือว่าฉันดวงดีฉันไปออกตัวอื่น เรื่องนี้ หรอ เออ กดข้ามตลอดนะขี้เกียจรอใช่ไหมเออไปไม่รอดแล้วแหละทุกคน แหละเราเติมได้นะคะ เติมไปอีกเท่าไหร่เราต้องกดอีกห้าสิบ โล ห้าพัน ดวงวันนี้ไม่ใช่สีส้มหรอเอ๊ะหรือว่าสีส้มมันคือสีเลือดมันจะไม่มันมันจะไม่เกี่ยวกับยาคาอุยะงั้นหรอคุ้มอยู่แล้วกับบอกใจตัวเองหรอ เฮ้ยตายเถอะนะ หรือว่านางภูเขามันไม่หมานแต่นางภูเขามันก็หมานนะ อ่ะเราต้องเราต้องรอลุ้นอีกหน่อย ได้อยู่เรื่องนี้ แกนม่วงสี่เหรออ๋อเหรอแกนม่วงสี่อ่ะกด แปลงก่อน รุ่นเธอมันหลุดสองตัวเลยเหรอคนเรา ผำเกินดิ อาจจะมาต้องติดปีกนางฟ้าหรอแรงมากเลอเซรามิกหรออี นางภูเขามันตัวโชคร้ายหรอ เออภูเขามันโชคร้าย เรื่องนี้ ข้ามไปเลยไหม โอ้ยข้ามก็เร็วนะเรื่องนี้ไปเร็วกันเวอร์นะคะเออ สี่สิบวะเออ ตายโหงเอ๊ะ มันอยู่นะช่วงนี้ดวงตกของแกอุ๊ยแต่แต่เมื่อวานก็ดวงดีนะ ใช่ไหมเมื่อวานบูฮาไข่น่ะ เอาไทฉาขึ้นไหมหน่อยแน่ อันนี้ โลที่สี่สิบเก้าใช่ไหมเออ ดูไหนละ น่ากลัว คือคาวยานี่มันต้องมันต้องคัดแล้วมันก็ตกตกลงมาใช่ไหมตกตกลงมาก่อนแล้วก็กอด กอดอันนี้ดวงจันทร์ไว้ไม่ใช่หรอเราต้องการ cutscene แบบนี้นะเราเราไม่ต้องการ cutscene แบบว่าในบ่อดุงบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรือเปล่ามันคนละที่กันนะ พิธีกรรม full moon หรออ่ะเมื่อกี้เราถักทอเส้นใหญ่แล้วไงแล้วเราก็ไปอาบพระจันทร์ละใช่ป่ะเดี๋ยวตัวต่อไปมันมาแล้วล่ะอืมต้องมาแล้วไม่มาไม่ได้แล้วใช่ไหม ต้องมาแล้วเมื่อกี้อาบอาบอาบแสงจันทร์ไปแล้วไงพิธีกรรม ประมาณแน่
言ったはず。
ธนูตกจากฟ้าหรอมันจะต้องตกลงมาแล้วนะคะ หรอ แรงมากนะเรื่องนี้ น่าจะเป็นหกสิบสุดท้ายนะถ้าไม่ออกก็จบนะคะ ตามนั้นไปลุ้นอีกทีก็สุสโนะละกันนะคะทุกคน อันนั้นไปลุ้น อันคอลเลกชันของแท้ โห ครบเลยเหรอ ออกตอนไหนวะออกแล้วนี่เธอจะกินโอ้เดี๋ยวก็ได้คืนนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ได้คืนนะห้าใบได้คืนมาสิบใบเหรอ อีกยี่สิบเอง ครบแล้วอ่ะใบเหรออ่ะใส่อีกหน่อยเนาะ ตัวสุดท้ายนะไม่ออกก็ตามนั้นนะคะ เออเปิดทีละใบไหมเผื่อเผื่อมันออกก่อนเสียดายอยู่นะ <laughs> เปิดทีละใบไหมออกก่อนก็เสียดายเดี๋ยวเปิดสิบไปเลยเดี๋ยวรอเขาอาจจะไม่มาเปิดเสร็จแล้วอ่ะหวนหวนละกันเนี่ย ฉันว่า ต้องมานะ skin ฉันก็มีนะ skin คาวุยะนี่มีพร้อมนะมาพร้อมใส่นะคะ เออน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะเราไม่เปิดต่อนะมีแค่นี้แหละ ทำมาลุ้นกัน
人間に狙われず
ที่เหลือก็เปิด ใบละวัน มาแล้วนี่ยามะอุซงิ คางูยะคางูยะมันออกยากออกเย็นจังวะทำไมตอนนั้นมันล่อซื้อเราหรอเฮ้ยเอพีชูเทนน่ะ มันเกินเบอร์ไปนะเรื่องนี้ตุ๊บแพงมาก แรงมากนะ โห สิบเอ็ดใบหรอเปิดทีละใบเถอะ จริงเปิดทีละใบเอาเปลือง <laughs> ยังจะประหยัดอยู่อีกหรอเรื่องนี้ <laughs> ยังจะประหยัดอยู่อีกหรอ ก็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  ก็ต้องประหยัดหน่อยแม้เออ เดือนหน้ามันของจริงนะคะ ต้องประหยัดประหยัดหน่อยทีละใบละกันเนาะลุ้นๆ ตื่นเต้นอ่ะ น่ากลัวจัง ปาดประจันแล้วโว้ย ซบ ไม่ออกมาใน list สักอันเลยที่เลือกแล้วคือใน list เราอ่ะถ้าถ้าออกอะไรก็ตามใน list นะคือดีหมดเลยแต่มันออกทะลุ list เราอ่ะ อะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลยอะไรใครอ่ะ ว่าอีป้า เยนิว หน่อยแน่เออ โจะน่ากลัวมาก ประหยัดนะประหยัดเราซื้อแพ็คหยกหมื่นห้าได้สองพันหรอย ตกใจหลุดมากตอนนี้คือเกร็งบอกเลยว่าเกร็ง ภาวยะมันจันทร์เต็มดวงหรอทำไมอ่ะเป็นพระจันทร์เต็มดวงมันก็เป็นวงกลมเฉยๆอะดี เนี่ยหรอ วงกลมเฉยๆไม่กลมด้วยประเด็นน่ะเออ หรอ
眉から出た私を
มาแล้วอิโมชิชิ
綺麗。
ฮิเละโอ้ยเธอโอ้ยน่ากลัวมากเรื่องนี้ กลมเท่ากับโอ้อ่ะสัญลักษณ์เดิมใช่ว่าอีเท่าอีเครื่องหมายนี้มันก็บูดเหมือนกันนะพูดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะหลุดมาตั้งสองรอบแล้วว่ะ มาแล้วจ้าบ้องไม้มาแล้วบ้องไม้มาแล้วอุ้ย บ้องไม้มาแล้วนะ เรื่องดีหวนหวน มาแล้วจ้าบ้องไม้มาละ แมงเม่ามาแล้วหนึ่ง บ้องไม้มาละเออ ไม่อัญเชิญเจ้าพ่อแถบๆหรอคะเออเจ้าพ่อแถบๆเออลืมไปเลย ยูกิหรอ ไม่ใช่ปะวะคนละตัว จะใบสุดท้ายเลยหรอเจ๊หาเออ แถบแถบ มันจะมาสุดท้ายเลยหรอพี่จ๋า ปองเรากลับไปเอสอาร์หน่อยแน่ เอส พี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเธอ ไม่มาอีกเหรอวะ ตั้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเรื่องดี อะไรอ่ะ มาหมดแล้วนะ เออ ทั้งสำนักแล้วนะเนี่ยไม่เหลือแล้วนะสำนักน่ะ คือถ้าถ้าหลุดก็ทำแล้วล่ะ โอ้ยแรงมาก น่ากลัวจังเท่าไหร่แล้วอ่ะไม่มาอีกหรอ ปุ๊บ ตั้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะแถมเหรียญตัวละครครบอีก ไม่ไม่หรอก <laughs> เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ยสองใบห้าสิบห้าสิบมาเรื่องดีว่ารูปกี่หรอเออโมโหแล้วนะเรื่องดีคือ ชั่วจริงๆ ว่ากระต่ายแล้วเจ้าพ่อนะเจ้าพ่อป๊อปไม่ให้โชคแล้วหรอเออเสื่อมสภาพแล้วแหละ ไปสุดท้ายจบ ฉันกดทีละใบเพื่ออะไร เรื่องนี้ฉันกดดีฉันกดทีละใบเพื่ออะไรนะคะ หน่อย ให้ตายเถอะนะ โอ้ย แรงมากนะเออ ฮิอะไรนะฮิฮิฮิบานะใช่ไหมมันชื่ออะไรนะ เออ อี อะไรวะบานะใช่ไหม บา แล้วก็นะหรอมา โหลต้องมาแล้วล่ะ มาแล้วนะ ต้องเป็นบูไลเท่านั้น ตรงนี้ ต้องมีอุ้ย โหลดโหลดโหลดคืออะไร สิบแปดสิบแปดคืออะไรแรงมากคืออะไรสิบแปด โอ้ย SP กั้ง หรอ <laughs> หรอและสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีว่าฉันอยากได้เหมือนกันนี่ หรอวะอัน อีเลนเจอฉันแน่อีเลนมันไม่รอดหรอกนี่ หน่อยสิบเก้าคาวุยะหรอ โอ้ โหเธอถ้ามันไม่หลุดนะ
長い
ถ้ามันไม่หลุดแล้วก็ ไม่ไปถึงว่าสองตัวหน้านั้นนะถ้ามันไม่หลุดแล้วก็นะหน่อย แล้วสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ไหน เออพิมพ์ฮิบานะออกฮิกังบานะหรอเออจบนะคะไปไม่รอดแล้วล่ะเขียนว่าบานะไงหรออีสิบแปดก็ไทชาตกใจไทชาสิบเก้าไม่ใช่หรอ
長いこと
เออ
もう月を見上げなくても
แรงมากหลอดบอกสิบห้าอุ้ยเธอก็มันก็เคยออกนะสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ ร้อยยี่สิบสองใบนะคะอืม ร้อยยี่สิบสองหรอได้มาสามตัวหลุดหมด ตรงเลทตัวเดียว โหงั้นงั้น SP ฉันก็เหลือหนึ่งสองสามสี่นะคะ เป็น uncollection ใช่ไหมเลทหน้า โหย อีเวน มีเคแรก <laughs> มีเคสื่อหรอ uncollection แรงอยู่นะมันอยู่อยู่ใกล้กันอยู่นะสองตัวดีคาวุยะฉันไปไหนฉันหวังคาวุยะสุดๆนะวันนี้ที่มาทุ่มเทน่ะ อืม อย่างน้อยก็ได้ฮิกังเอออย่างน้อยก็ได้ฮิกังนะเออ ต่อเลยหรอไม่ต่อค่ะเก็บซูซาโนะนะคะซูซาโนะมีหนึ่งร้อยใบการันตี SP นะคะมาเปิดอะไร rate นี้นะคะช่างแม่งมันนะคะอีวีน ไปเปิดแล้วนะคะโมโห อ่ะเปิดนะคะมาสรุปผลประกอบการซะหน่อยนะคะเรื่องนี้
私の舞、生きて最後まで届けられるかしら。
ก็ นำร่องมาด้วยยาย อันนี้ไปไหนละ มันไปไหนละนะ นี่ตัวดีนะคะ ตัวดีตัวนี้มาเลย หลุดมาจากไหน มาจากไหนเอ่ย เรื่องนี้ หลุดมาไกลมากนะ แล้วแถมไม่พอ พกแม่ยูมาให้ฉันด้วย แรงมาก อุ้ยแต่ถือว่าดีนะ เพราะว่าออกก่อนหกสิบหมดเลยสองตัวนี้ มีแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่ออกหกสิบ นี่กลางเหรอ อุ้ยก็ดีนะ ก็ได้อยู่นะ อ่ะ ก็ถือว่าดีใจครึ่งหนึ่งละกัน อาจจะไม่ได้ตรงเป้าแต่ก็ได้ฮิกังที่ฉันฉันจะเกลียดอีเลนนักหนา อีเลนเจอกันหน่อยเวน เจอแน่อีเลน เออ มันแก้ มันแก้เลนได้จริงเหรอ เดี๋ยวจะดูว่าจริงไหม โดนเต้าข่าวอีกหรือเปล่า เออ มันดูว่าจะโดนเต้าข่าวไหมนะคะ ชอบโดนหลอกนะคะเราอ่ะ อืม อ่ะ นะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเรทหลักรองนะคะ ที่ฉันมาเปิดจริงๆเราหวังคางูยะแบบมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ must have จริงๆนะ พูด พูดกันตรงๆมันก็ต้องมีนะคะ แบบพวกปั่นไฟ พวกเร่ง turn ผลัก turn อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะคุ้มในการทุ่มเทหา แต่มันไม่ออกนั่นเองนะคะ แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องมีด้วยสำหรับเกม turn-based แบบนี้นะคะ เสียใจอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปลุ้น Uncollection ซูซาโนะละกันนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละ ก็ถือว่าได้ของแถมเป็น skin แม่เอ็นมาละกัน ประมาณนั้น เดี๋ยวยันข้อนี้ไม่รู้ว่าจะพอซูซาโนะไหม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ เออ rate หน้าเดือนสิบนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งเดือนสิบ โอเค ก็ใครเปิดก็ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ เออ มันก็เคยให้ความหวังเราแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่ให้เราอีกเลยนะคะ rate หลักรอง เคยได้ SP ซูเทนครั้งเดียว แล้วหลังจากนั้นก็หลุดหมดเลย <laughs> ไม่เคยออกตรงกับที่เลือกเลย rate หลักรอง นั่นแหละนะ อ่ะ เวลาทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน